สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Y Book Fair Channel นะคะม่อนค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว spoil นิยายวายเรื่องคุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้นะคะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยก็อยู่ในมือของม่อนแล้วตอนนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของหนังสือเล่มนี้นะคะ ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์โมเวลนะคะ คนเขียนเนี่ย Story by Hungry Bird ภาพประกอบเนี่ยวาดโดยคุณฮิรุนะนะคะ ราคาเล่มนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท มีทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า หน้านะ ส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยประกอบไปด้วย ยี่สิบสาม ตอน แล้วก็มี สี่ ตอนพิเศษด้วยกันภายในเรื่องนะคะในส่วนของของแถมนะคะก็จะมีเป็นโปสการ์ดนะ แล้วก็ที่คั่นหนังสือแบบนี้นะคะโปสการ์ดเนี่ยจะเป็นภาพเดียวกันกับหน้าปกเลย ตัวที่คั่นหนังสือเนี่ยจะเป็น feel ประมาณนี้ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณหมอปราการค่ะ ซึ่งเป็นศัลยแพทย์หนุ่มนะในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง มีปฏิภาณที่ตั้งมั่นมากๆ ในการที่จะช่วยรักษาชีวิตของคนไข้ไว้ให้ได้ และยมทูตอีกตนหนึ่งนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่านายตั๋วผีนะ ก็เป็นยมทูตหน้าที่ก็คือต้องเอาวิญญาณของคนไข้เนี่ยไปส่งปรโลกนะ เพราะงั้นสองคนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กัน แล้วก็แบบแข่งขันกัน คนหนึงจะต้องแบบยื้อชีวิตไว้อีกคนหนึงก็จะต้องเอาวิญญาณไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบค่อยๆดำเนินเรื่องไป แล้วเราก็จะทำให้เห็นว่าแบบว่าเอออาถึงแม้ว่าเขาจะต่อสู้กัน แต่ก็มีความกุ๊กกิ๊กกันตกหลุมรักกันไปในระหว่างเรื่อง และสำหรับสิ่งที่ม่อนชอบแล้วก็ไม่ชอบสำหรับนิยายเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาของการ spoil นะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่าจะไปอ่านเนี่ยให้กดข้ามตรงนี้ไว้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรอยากจะฟัง spoil ก่อนแล้วค่อยอ่านเนี่ยก็มาฟังกันได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะที่ม่อนชอบเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้นั่นก็คือพล็อตเรื่องนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาหยิบสองอย่างที่มัน contrast กันมากๆ มันเป็นสองอย่างที่ไม่น่าจะลงเอยกันได้ แต่ว่าเขาก็เอามาเขียนแล้วก็ทำให้มันลงเอยกันได้ ซึ่งจะลงเอยยังไงเนี่ยก็ต้องไปตามอ่านนะในนิยายสำหรับข้อที่สองนะคะนั่นก็คือรายละเอียดต่างๆสำหรับซีนผ่าตัดสำหรับซีนของคุณหมอในโรงพยาบาลเนี่ยคิดว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยรู้สึกอินแล้วก็ลุ้นไปด้วยมากๆเลยนะคะ ตอนที่หมอผ่าตัดแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะคนไข้คนนี้จะตายหรือเปล่า หรือว่าหมอจะช่วยชีวิตคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยคนไหนกันแน่ที่จะตายอะไรเงี้ยอันเนี้ยทำให้เราแบบชอบมากๆ เพราะว่าเราเราลุ้นไปกับเขาด้วยแล้วเราก็อินมากๆนะคะ และสำหรับสิ่งที่มันไม่ชอบนะคะ แต่จริงๆก็ไม่อยากใช้คำว่าไม่ชอบเลย เพราะว่าอืมมันก็ไม่ได้เชิงว่าเราไม่ชอบอะเออเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะมันเป็นอีกแบบนึงเนี่ยก็น่าจะดีกว่านะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการดำเนินเรื่องนะคะ คือเรารู้สึกว่านักเขียนนะเขาโฟกัสเกี่ยวกับการดำเนินเรื่องในภาพรวมมากจนเกินไปจนแบบลืม love line ของคู่พระนายไปเลยอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีซีนที่แบบตอนนั้นหมอปราการใช่ไหมคะไปส่งนายตั๋วผีที่บ้าน แล้วนายตั๋วผีก็บอกฝันดี แล้วคุณหมอปราการก็หน้าแดง แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบทำไมล่ะทำไมถึงหน้าแดงล่ะในเมื่อก่อนหน้านี้ทางเรื่องเลย คือทำไมต้องมาเอาคนไข้ฉันไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือเกลียดมาก แล้วจู่ๆก็มาหน้าแดงเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีซีนที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเค นายตั๋วผีเนี่ยอบอุ่น แล้วก็ทำให้หมอประกันใจเต้น ซึ่งซีนเนี่ย make sense มาก เพราะงั้นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาเอาซีนเนี้ยเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นซีนบอกฝันดีอะมันก็จะทำให้เราอะเข้าใจ storyline ของคู่เนี้ยมากขึ้น มันมีที่มาและที่ไปอะเพราะว่าใจเต้นตึกตักก่อนไง เพราะงั้นถึงได้รู้สึกหน้าแดง ไม่ใช่ว่าแบบเออเกลียดกันมาทั้งเรื่องเลย แล้วกูก็ไปส่งมึง แล้วมึงก็บอกฝันดีกูแล้วกูก็หน้าแดง ตรงเนี้ยมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ และในส่วนของข้อที่สองนะคะที่ม่อนรู้สึกว่าบางซีนเนี่ยเขาอะน่าจะขยี้ได้มากกว่านี้ แล้วก็น่าจะทำให้เรารู้สึกกดดันได้มากกว่านี้ แต่ว่าเขาก็ยังทำไม่ได้นะ คือมันอาจจะเกี่ยวกับว่าม่อนเนี่ยดูซีรีส์ของหมอเยอะมากก็ได้อย่างเช่น Grey Anatomy แล้วมันก็จะมีซีนที่คนไข้เนี่ยที่เป็นญาติกับคุณหมอเนี่ยเข้ามาที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นแค่ญาติไงเขาอาจจะเป็นเหมือนแบบพี่น้องพ่อแม่หรือว่าคนสนิทเนี่ยได้รับอุบัติเหตุแล้วก็เข้ามาในโรงพยาบาลเนาะ แล้วคุณหมอก็จะต้องตัดสินใจผ่าตัดเคสนี้ แล้วมันก็เลยทำให้คุณหมอเนี่ยเกิดความคิดลังเลขึ้นมา ว่าจะผ่าตัดดีไหมจะผ่าแล้วรอดหรือเปล่าจะยังไงดี ในเรื่องนี้ในซีนเนี้ยเขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันยังแบบขยี้ไม่สุดอะตอนที่เข้าไปในห้องผ่าตัดก็มี second thought อยู่นะ ว่าแบบประสบการณ์ทั้งหมดที่เราผ่านมากับคนไข้ตรงหน้า มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็เหมือนดึงตัวเองกลับมาได้ ด้วยความที่เขาอ่ะไม่ได้เขียนตัวเนี้ยเข้าไปตั้งแต่แรกอ่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า อืมก็โอเคอ่ะก็ก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไร ก็หมอก็ดู doing fine หมอก็ดูแบบทำได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็จบไปแค่นั้น เราแค่รู้สึกว่าซีนเนี้ยถ้าเกิดว่าเพิ่มตรงเนี้ยเข้าไป เราน่าจะอินกว่านี้ เราน่าจะแบบลุ้นกว่านี้ว่าแบบเฮ้ยยังไง และในส่วนของข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณนักเขียนเนี่ยเขาแอบเฉลยในเรื่องของความสัมพันธ์ของนายตั๋วผีกับคุณหมอเข้าไประหว่างเรื่องด้วยอ่ะมันน่าจะทำให้เราอ่ะอินได้มากกว่านี้ เพราะว่าในเรื่องอะค่ะมันทำให้เราสงสัยตลอดเวลาเลยในขณะที่อ่านตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนยี่สิบสองใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยทำไมคุณหมออ่ะถึงเห็นยมทูตอยู่คนเดียว แล้วทำไมตั๋วผีอ่ะถึงแบบมาปรากฏตัวให้คุณหมอเห็นอยู่คนเดียว แล้วสองคนนี้เขามีความสัมพันธ์ยังไงทำไมเขาต้องมาเจอกันทำไมคือมันมีคำถามเต็มไปหมดเลยอะตอนที่อ่าน แล้วสุดท้ายอะเขาก็มาเฉลยเอาตอนท้าย ซึ่งเป็นตอนที่ ยี่สิบสาม แล้วว่าแบบเออเหตุผลอะไรที่ทำให้สองคนนี้เขามีเหมือนพันธนาการอะไรกันบางอย่างอยู่ตรงนั้นทำไมเขาถึงได้มาเจอกันทำไมเขาถึงได้มารักกันมามีความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันอะรู้สึกว่าถ้าเขาอะแอบใส่เนื้อหาตัวเนี้ยเฉลยเข้าไปในระหว่างตอนอะมันน่าจะทำให้เราอะอินได้มากกว่านี้ เพราะว่าพอเป็นอย่างเงี้ยพออ่านไปจนจบเราก็เลยรู้สึกเหมือนอ๋อมากกว่าอินอะและในส่วนของนิยายเล่มนี้นะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มี เอ็น ซี นะคะสำหรับใครที่คาดหวัง เอ็น ซี แบบแซบๆในเรื่องนี้นะ ก็บอกเลยว่าไม่มีจ้า แต่การที่มันไม่มี เอ็น ซี เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่สนุกนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องอะก็ยังเข้มข้นแล้วก็ดำเนินเรื่องไปได้แบบ smooth มากๆเลย และนิยายเรื่องนี้นะคะม่อนขอจัดให้อยู่ในโหมดดราม่าแล้วก็แอคชั่นเล็กๆ feel good หน่อยๆนะ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องนี้ไม่มี เอ็น ซี เพราะฉะนั้นนะคะฉากที่มันหวานๆเลี่ยนๆจนทำให้เราหุบยิ้มไม่ได้มันก็เลยไม่มีนะแต่ว่ามันจะเป็นซีนที่ทำให้เราแบบรู้สึกอบอุ่นหัวใจอยู่ลึกๆแทนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าถามว่าใครนะคะเหมาะสำหรับการอ่านนิยายเล่มนี้เนี่ยมันก็บอกเลยว่าจริงๆสามารถอ่านได้ทุกคนเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบดราม่าแบบร้องไห้น้ำตาแตกแบบเศร้าสุดสะเทือนอะไรเงี้ยคือไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอะคาดหวัง เอ็น ซี อะอันเนี้ยก็ต้องแบบทำใจนิดนึงแล้วก็เอออะถ้าเกิดว่าแบบคาดหวังเฉพาะอันนั้นเลยก็อาจจะต้องข้ามไปและสำหรับนิยายเล่มนี้นะคะสำหรับม่อนเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินเรื่องหรือว่าเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากๆนะสำหรับคุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้เนี่ยก็กำลังจะถูกทำเป็นซีรีส์นะคะกับวาบิซาบิสตูดิโอนะซึ่งเขาเนี่ยมี plan ที่จะ on air นะคะประมาณกลางปีนี้นั่นเองค่ะพออ่านจบแล้วเนี่ยก็รู้สึกคาดหวังเลยนะคะว่าในซีรีส์จะออกมาเป็นแบบไหนจะทำออกมาในรูปแบบไหนจะเพิ่มเติมบทเข้าไปยังไงให้มันแบบ smooth มากกว่านี้หรือเปล่านะคะเพราะงั้นใครที่เป็นแฟนนิยายเรื่องนี้ก็ต้องคอยติดตามได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะจบแล้วนะคะกับการรีวิว spoil นิยายวายของเรานะคะสำหรับใครที่คิดเห็นเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกม่อนได้ข้างล่างนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ม่อนด้วยนะขอบคุณค่ะ